เกลือให้เบิง เคี่ยวน้ำตาลตอนนี้ เครื่องปรุงลงไปเลย ซีอิ๊วขาวลงไป ทำหน้าเขียวไปสักคนนะคะทุกคน ให้หมูหดโตคน หมูยังไม่หดตัวเลย ให้หมูหดตัวก่อนนะคะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะให้มันหอมก่อนพี่น้องจ๋า ใส่ผงนัวลงไปเลยนะคะ ทำหน้าเขียวไปสักคนนะคะทุกคน ให้หมูหดโตคน หมูยังไม่หดตัวเลย ให้หมูหดตัวก่อนนะคะ เนี่ยน้ำเพิ่งก็ออกเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง จะเพิ่งใส่น้ำ หมูลงไปเลยพี่น้อง หมู เนื้อหมูลงไปเลย ผัด ขาต้มขาหมูค่ะพี่น้อง อันนี้ตอนสอง ตอนแรกเคี่ยวสาม ทีนี้เอา ผัดไปเรื่อยๆนะคะให้มันหอมก่อนพี่น้องจ๋า ใส่ผงนัวลงไปเลยนะคะ เกลือให้เบิง เคี่ยวน้ำตาลตอนนี้ เครื่องปรุงลงไปเลย ผัด ขาต้มขาหมูค่ะพี่น้อง อันนี้ตอนสอง ตอนแรกเคี่ยวสามผัดไปเรื่อยๆก็ใส่เครื่องปรุงไปเลย ซีอิ๊วขาวลงไป ซีอิ๊วขาวลงไป ผัดไปเรื่อยๆพี่น้อง จะไพ่สิว่าท่านใส่น้ำเนี่ยน้ำเพิ่นก็ออกเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง จะเพิ่งใส่น้ำ เกลือให้เบิง เคี่ยวน้ำตาลตอนนี้ เครื่องปรุงลงไปเลย ผัดไปเรื่อยๆพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยยังบ่ใส่น้ำพี่น้อง ยายไผ่สิบ่ทันใส่น้ำเลยหมูลงไปเลยพี่น้อง หมู เนื้อหมูลงไปเลย อืม ทีนี้เอาหน้าเขียวไปสักคนนะคะทุกคน ให้หมูหดโตคน หมูยังไม่หดตัวเลย ให้หมูหดตัวก่อนนะคะ ค่ะพี่น้องขัวเสร็จเรียบร้อยตอนสอง น้ำตาลไหม้ได้ที่แล้วเนาะ เนี่ยน้ำเพิ่นก็ออกเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง อย่าเพิ่งใส่น้ำ อืม ทีนี้เอา ค่ะพี่น้องขัวเสร็จเรียบร้อยตอนสอง น้ำตาลไหม้ได้ที่แล้วเนาะ ผัดไปเรื่อยๆพี่น้อง ซีอิ๊วขาวลงไป ซีอิ๊วขาวลงไป เนื้อทั้งนั้นค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะหน้าเขียวไปสักคนนะคะทุกคน ให้หมูหดโตคน หมูยังไม่หดตัวเลย ให้หมูหดตัวก่อนนะคะหมูสองร้อยเงินพี่น้องอยู่นี่ สองร้อยเงินได้อยู่เท่านี้นึง หน้าเขียวไปสักคนนะคะทุกคน ให้หมูหดโตคน หมูยังไม่หดตัวเลย ให้หมูหดตัวก่อนนะคะ ผัดไปเรื่อยๆก็ใส่เครื่องปรุงไปเลย ค่ะพี่น้องขัวเสร็จเรียบร้อยตอนสอง น้ำตาลไหม้ได้ที่แล้วเนาะ เนี่ยน้ำเพิ่งก็ออกเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง อย่าเพิ่งใส่น้ำ หมูลงไปเลยพี่น้อง หมู เนื้อหมูลงไปเลย น้ำเกลือให้เบิง เคี่ยวน้ำตาลตอนนี้ เครื่องปรุงลงไปเลย เนี่ยน้ำเพิ่งก็ออกเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง อย่าเพิ่งใส่น้ำ ซีอิ๊วขาวลงไป หมูสองร้อยเงินพี่น้องอยู่นี่ สองร้อยเงินได้อยู่เท่านี้นึง อืม ทีนี้เอา ผัด ขาต้มขาหมูค่ะพี่น้อง อันนี้ตอนสอง ตอนแรกเคี่ยวสาม ผัด